สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวพันความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณมีคุณสมบัติใดที่สะกดใจคนอื่นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัวเนาะ ตัวอักษร7ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ 1 2 3 4 5 6 ขาดอีก1ตัว ตัว T นะคะ S D H อีก3ตัวคือ L W Q เหมือนมีใครจะได้รับข้อความอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คพลังงานทั่วไปกันก่อนเนาะ Three of Wands เหมือนจะเป็นข่าวดีจริงๆ ข้อความนะคะ ใครรอคอยเรื่องราวอะไรใดๆอยู่ก็ตามเนาะ ส่งเอกสารไปสมัครงานหรือว่าติดต่ออะไรอะค่ะ ในลักษณะที่แบบ รอคอยอะมีโอกาสมากๆเลยนะที่แบบเขาจะตอบรับกลับมาค่ะ จะสมัครงานมองหางานใหม่หรือว่า ถ้าแบบช่วงนี้บริษัทประเมินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะ ได้คะแนนดีนะ คือฟีลลิ่งเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของงานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ จะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีอะ ข่าวมันค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีนะคะ หรือบางคนน่ะ จะได้รับข่าวดี มีคนเอาเรื่องดีๆมาบอกนะคะ หรือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกดี บางคนมีโอกาสได้เดินทางได้เคลื่อนย้ายนะคะ หรือแม้กระทั่งว่า ได้เลื่อนตำแหน่ง อันนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครปักหมุดปักใจเอาไว้ที่ไหนเรื่องอะไรนะ มีโอกาสที่สิ่งที่คุณต้องการในสิ่งนั้นๆนะคะ มีโอกาสอย่างมากเลยที่จะเป็นจริงนะ ชัดมากๆในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าใครมีแพลนที่จะ เดินทางช่วงนี้นะคะ ก็ บอกเป็นนัยยะด้วยก็ได้ว่าการเดินทางจะนำเรื่องดีๆมาให้กับชีวิตคุณนะคะ ฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับพลังงานทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง random กันเนาะว่าคุณมีคุณสมบัติใดที่สะกดใจคนอื่นนะคะ Four of Wands ค่ะ ว้าว ไพ่แม่ไพ่นี้สวยจังเลย ฮะ น่าสนใจ Four of Wands Ace of Swords มั่นคงหนักแน่น ยืนหยัด ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง Two of Wands ยังคงย้ำในลักษณะของการขับเคลื่อนพลังงานอยู่นะ แต่อาจจะเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น อู้ The Tower ว้าว สวยจังเลย พลังงานสวยจัง มาค่ะ ถ้าเป็นเรื่องแรกเลยเนี่ย พลังงานในตัวคุณ คุณเหมือนมี บางคนจะแบบในชาร์ตอะค่ะ ในชาร์ตเนี่ยจะมีความเป็นธาตุดินเยอะ หรือว่าแบบเป็นคนที่แบบอยู่ในลัคนาราศีอะไรที่ตกอยู่ในธาตุดินก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบมีบุคลิกคล้ายๆกับชาวธาตุดินก็ได้นะ ลักษณะของคุณเนี่ยมันจะเด่นชัดในเรื่องของ ความตั้งใจมั่น ความมุ่งมั่น คือเหมือนเป็นฟีลลิ่งแบบว่า ถ้าคุณตั้งอกตั้งใจเรื่องอะไรแล้วก็ตามอะคุณจะไม่ค่อยโอนเอ็นอะไม่ค่อยเปลี่ยนใจอะคือเขาเรียกอะไรอะหนักแน่นเนาะหนักแน่นเหมือนหินผาอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะค่ะ ก็จะค่อนข้างมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียว แต่บางคนจะถ้ามันธาตุอันนี้มันหนักมากๆเนี่ย มันจะหน่วง มันจะเกือบจะหลุดไปประมาณว่ายึดมั่นถือมั่นก็ได้นะ คือแบบ คือถ้ารักใครก็รักเลยอะรักแบบรักทุ่มเท รักแบบให้หมดใจไม่มีกักแบบทุ่มเต็มหน้าตักแบบให้ทั้งหมดไม่เหลือไม่เผื่อใจไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อารมณ์ฟีลลิ่งแบบนั้นเทให้เนี่ยให้หมดเลยให้เต็มๆ แต่ถ้าอะไรที่แบบดูแล้วยังไม่ชัวร์นะ คุณจะไม่ไปก้าวก่ายเลยอะคือแบบ จะไม่ใช่คนที่แบบทีเล่นทีจริงอะคือค่อนข้างจริงจัง มีฟีลลิ่งค่อนข้างจริงจังเนาะ จริงจัง ตั้งใจอะ ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำ เวลาจะรักใครสักคนก็ตั้งใจมากๆนะคะ ตั้งใจมากๆ ไม่เป็นคนที่ล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น ไม่เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวแบบเข้าหาใครโดยที่อยากได้ผลประโยชน์จากเขาอะ จริงๆกลัวเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เราก็ไม่ชอบด้วย ไม่ชอบให้ ใครมาล้อเล่นกับหัวใจของคุณเนาะแล้วก็ไม่ชอบคนที่แบบไม่รักษาสัจจะ พูดอย่างแต่ทำอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบเหมือนกัน เหมือนตัวเองเป็นคนที่แบบด้วยความที่แบบ ยึดถือในหลักการของตัวเองมากๆก็เลยเหมือนแอบหวังนิดนึงว่า คนอื่นน่าจะเหมือนตัวคุณ feeling อารมณ์ประมาณนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าทำงานบริษัทนี่คือเจ้านายรักมากเลยนะจะเป็นคนที่แบบอยู่กับบริษัทยาวๆอะจะไม่ได้แบบ จะไม่เป็นคนที่เปลี่ยนงานบ่อยชอบลองงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยได้ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะได้แต่ว่าถ้าอะไรที่เป็น major กระโดดไปทำใหญ่ๆอะจะไม่ค่อยชอบนะคะ energy ของคุณไม่ชอบความอะไรที่ชั่วคราวอะชอบอะไรที่แบบเป็น long term เป็นแบบเป็น commitment อะมันต้องมีความจริงจังมีความตั้งใจอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ค่อยชอบการ เปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว เนาะคือเปลี่ยนได้นะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะได้แต่ถ้าให้เลือกชอบที่จะ เหมือนกับ อยู่ในพื้นที่ที่คุ้นชินคุ้นเคยอะคือเหมือนแบบทำงานก็คือทำงานกับตรงเนี้ยเซตนี้กับเจ้านายเนี้ยอันเนี้ยจะค่อนข้างดีกับตัวคุณนะคะแต่ไม่ได้แปลว่า ให้ไปทำอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วทำไม่ได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทีนี้ อย่างที่บอกเนาะคือถ้าทำงานบริษัทเนี่ยเจ้านายจะรักเพราะเป็นคนที่แบบโหอึดอะ อึดอดทนนะคะให้ทำแล้วแบบ งานใดก็ตามถ้าผ่านมือคุณอะส่วนใหญ่มีโอกาสปิดจ็อบได้ดีสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ ถ้าเป็นแฟนกับใครสักคนเนี่ยก็จะพยายามคือแบบ พยายามจนถึงที่สุดนะในการคบกับใครสักคนอะจะทำเต็มที่เสมอทำจนถึงที่สุดทำจนไม่เหลือคำถามอะ ในความหมายก็คือถ้ามันมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถไปต่อกันได้อะ จะไม่มีฟีลลิ่งไปรั้งใครเขาเลยนะเหมือนแบบให้หมดหน้าตักไปแล้วหมดใจไปแล้วให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากให้แล้วอะ ฉะนั้นพอมันมีอะไรเกิดขึ้นอะมันจะแบบ เกือบจะปิดสวิตช์ได้เลยด้วยซ้ำเหมือนชักปลั๊กอะชักปลั๊กแล้วดึงใจออกได้เลย ไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บนะไอ้ความเจ็บก็มีแต่เหมือนกับว่า ไม่ละล้าละลังไงมันทำไปหมดแล้วอะให้ไปเต็มที่แล้วนะคะ แต่ถ้าแบบไปเจอคนที่แบบถูกคอนะ จะเป็นเพื่อนก็ดีเป็นเจ้านายก็ดีนะโหคบกันยาวมากๆจะเป็นคนที่แบบดูแลใครจะถนอมจะ ดูแลกันยาวๆอะค่ะจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เฮฮานิดหน่อยแล้วไปอะหรือว่าเป็นเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นสายแบบเป็นสายเพื่อนแท้เป็นสายเพื่อนแท้เป็นสายที่ห่วงใยแล้วก็ดูแลใจกันจริงๆดูแลใจกันนานๆ ใจถึงพึ่งได้นะคะเวลามีอะไรเดือดร้อนเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะมาหาคุณด้วยซ้ำเพราะคุณจะเป็นคนที่แบบมีหลักมีความมั่นคงอยู่ในตัวเองทั้งในเรื่องความรู้สึกนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเงินทองด้วยนะคะเก็บเงินเก่งดูแลตัวเองเก่งสร้างตัวเองเก่งมีความสามารถเยอะนะคะแล้วก็ ค่อนข้างปกป้องตัวเองได้ดีรู้ limit ของตัวเองรู้ว่าให้ได้แค่ไหน รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพอนะคะ บางคนออกจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวสักนิดนึงนะบางคนก็จะเป็น introvert ไปเลยไม่ชอบงานสังสรรค์ไม่ชอบงานปาร์ตี้ แต่ความเป็น การเป็นคนเก็บ มันก็ไม่ถึงกับเชิงเก็บตัวแค่เวลาอยู่กับคนเยอะๆจำนวนมากอะเหมือนคุณเสียพลังงานเยอะที่เสียพลังงานเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่า เหมือนคุณเป็นคนที่ keep detail อะแบบ detail เยอะอะเหมือนเวลาจะทำอะไรกับใครอะเวลาจะไปสังสรรค์กับใครไปเฮฮาไปอะไรกับใครอะคือคนอื่นอะเขาไป entertain ตัวเองแต่คุณจะเป็นคนประเภทที่ชอบ entertain คนอื่นก็เลยพอเจอคนเยอะก็เลยแบบจะเหนื่อยหน่อยเนาะเพราะเหมือน feeling แบบอยากดูแลคนอื่นเนี่ยอยาก support อยาก service เขา ก็เลยจะใช้พลังงานมากหน่อยฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นคุณก็จะไม่ค่อย ออกไปอะไรที่แบบเจอคนเยอะนะคะแต่ถ้าแบบ เวลาไปเจอจริงสนุกนะไม่ได้ทำตัวน่าเบื่อหรือน่า อะไรอะ ไม่น่าคบเลยอย่างเงี้ยคือเวลาอยู่กับผู้คนก็อยู่ได้นะคะน่ารักด้วยนะรู้วิธีเล่นรู้วิธี entertain เป็นอย่างดีเลย แต่อย่างที่บอกว่า ด้วยความที่ คุณเหมือนเป็นเสาหลักของทุกๆที่แหละถ้าเป็นครอบครัวตัวเองก็เป็นเสาหลักของบ้าน เป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนหัวหน้าทีมอ่ะเป็นคนดูแลเป็นคนที่เอาอยู่เป็นคนที่รับปิดจบอ่ะ feeling จะเป็นลักษณะคนแบบนั้นคนอื่นแก้ปัญหาไม่ได้นะมาถึงคุณเดี๋ยวคุณจะไปหาวิธีการจัดการให้ปัญหาเนี้ยแก้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่พอมีปัญหาตัวเองนะไม่ค่อยบอกคนอื่นหรอก ส่วนใหญ่คือถ้าไม่รักไม่สนิทกันจริงๆอ่ะจะไม่ค่อยรู้แต่ถ้ารักสนิทก็พูดอยู่นะ ที่ไม่พูดไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากแชร์ความรู้สึกนะ แต่เป็นเพราะห่วงความรู้สึกมากกว่า ก็เลยเลือกที่จะจัดการมันด้วยตัวคุณเอง หรือว่าบางทีบางครั้งอะ เหมือนไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจัดการกับความรู้สึกบางความรู้สึกได้นะ บางทีสิ่งที่คุณแบกรับเอาไว้อะมันค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน ฉะนั้น คุณขอไปจัดการดูแลมันด้วยตัวเองซะดีกว่านะคะ อีกอันนึงที่ เรารู้สึกได้ก็คือ เรารู้สึกว่า คุณให้อภัยคนหลายคนในชีวิตมากๆเลยอะ โดยเฉพาะคนที่คุณรักและคนที่คุณแคร์นะ กับคนบางคนไม่สมควรให้อภัยคุณยังให้เลย แต่ว่าให้ด้วยความที่ว่าเหมือนแบบ มันมีความเมตตามากกว่าความโกรธอะ คุณสามารถ แยกแยะหรืออย่างน้อยมีความพยายามเป็นอย่างมากในการที่จะไม่ปล่อยให้อคติมันบังตาตัวคุณจนเกินไปอะ แล้วก็เหมือนแบบคอยบอกตัวเองเสมอว่า คุณก็เคยทำผิดพลาด และคุณก็เคยอยากได้โอกาส คนอื่นก็เช่นกัน นะคะ อันนี้จะเป็นฟีลลิ่งของพวกที่ทำร้ายคุณแล้วถ้าแบบเขามีโอกาสกลับตัวกลับใจกลับมาหาคุณนะ เขาไปหาคนอื่นน่ะ เขาอาจจะไม่ได้รับการให้อภัยอีกเลย บางคนอาจจะแบบโกรธเกลียดสาปแช่งนะ แต่สำหรับตัวคุณเนี่ย น้อยมากเลย น้อยมากที่จะปล่อยใจให้มัน ไปในเวนั้นน่ะเนาะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดีมากๆเลยนะ คนที่อยู่ใกล้คุณอะ ถ้ารักกันมากๆ คุณจะดูแลเหมือนคนในครอบครัวเลย เป็น สมแล้วล่ะ ที่แบบเป็นคนที่แบบ เขายกย่องให้แบบเป็นผู้นำอะ สมแล้วจริงๆ ลักษณะ ไม่เชิงว่า ไม่เชิงว่าแบบถึงขั้นกับเขายกย่องให้เป็นผู้นำอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่า เรารู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นกาวใจให้กับคนอื่นได้ดีอ่ะ เป็นคนที่เชื่อม เป็นคนที่ประสานน่ะ คือไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด เจ๋งที่สุด เลิศที่สุด อะไรอย่างนั้นหรอกนะ แต่ความเป็นต่อ มันคือการที่แบบ คุณยืดหยุ่นได้อะ คุณยืดหยุ่นได้ แล้วก็สามารถจัดการบริหารผู้คนจำนวนมากได้ คนที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณน่ะ ต่อให้ไม่ชอบกันหรือว่าต่อให้ตีกันน่ะ ถ้ามีคุณเป็นตัวเชื่อมตัวประสานอยู่ตรงกลางนะ งานจะผ่านไปได้ด้วยดี คนเหล่านั้นก็จะไม่ตีกัน เขาทั้งเกรงใจแล้วก็เคารพในตัวคุณด้วยนะ คือแบบ เป็น เป็นตัวช่วยอ่ะเป็นที่สุดของตัวช่วยเลยจริงๆ เป็นส่วนสำคัญมากๆ โดยเฉพาะอะไรที่แบบต้องทำเป็นกลุ่มเนาะหรือว่าไปอยู่ตรงไหนที่มันเป็น community อ่ะจะเป็นครอบครัวตัวเอง ครอบครัวคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นกาวใจให้คนที่อยู่รอบข้างหรือว่า คอยช่วย ปรับความเข้าใจให้กับผู้คนในแต่ละคน คือบางทีบางครั้งอะเวลาทำงานกับคนกลุ่มเยอะๆอะไม่ต้องที่ทำงานอะเอาคนในครอบครัวก็ได้ บางทีก็ผิดใจกัน บางทีก็พูดไม่ถูกหูกัน แต่คือไม่ได้ว่าเกลียดกันหรอกนะ แต่แบบมันวิธีการแสดงออกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย แต่คุณอะเหมือนเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็ดันเข้าใจไปซะหมดทุกคน ในขณะที่คนบางคนอะ เหมือนเขาไม่พยายามเข้าใจกันอะแล้วถ้าไม่มีคุณอยู่มันเขาจะฟาดกันเอง แต่พอมีคุณอยู่ปุ๊บเหมือน เรื่องร้ายมันก็จะเบาลง เหตุการณ์ที่ยุ่งยากก็กลายเป็นง่ายขึ้น มัน feeling อารมณ์เป็นอย่างเงี้ย เป็นสายเคลียร์จริงๆเนาะ เป็นสายเคลียร์ เป็นสายรับจบนะคะ รับพร้อม ไม่ใช่พร้อมหรอก คือพร้อมไม่พร้อมก็ทำอ่ะ คุณอะนะ พร้อมไม่พร้อมก็ทำบางที เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำคือแบบ เป็นคนกลางบางทีลำบากใจเนาะเขาฟาดกันไปฟาดกันมาเราก็ต้องอยู่ตรงกลางตรงกลางๆทั้งที่บางทีเราก็มีน้ำโหเหมือนกันนะเราก็อยากจับสองคนนั้นหยุมหัวเหมือนกัน แต่ก็ ยิ่งทำเดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่เนาะ ก็ต้องแบบเหมือนบางทีบางครั้งก็แบบ กัดฟันกัดลิ้นอะ มาจัดการให้มาช่วยเคลียร์ให้ต่อให้ไม่เคลียร์ใจแต่ขอให้ รับผิดชอบหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีก็แล้วกันอย่างน้อยก็ยังดีมันทำให้ งานมันลุล่วงไปได้ด้วยดี ให้แต่ละคนเหมือนแบบ เขากลับไปทำหน้าที่ของตัวเขา ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนคุณมี feeling ที่ทำให้คนเกรงใจในตัวคุณนะ อาจจะเป็นเพราะว่า เหมือนแบบงานบางอย่างก็ไม่มีใครทำนะ มีแต่คุณนี่แหละทำ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรที่แบบยากๆได้เก่งอะ่ะ เหมือน งานอะไรที่ใครไม่เอานะ ลองคุณได้จับนะ เดี๋ยวคุณจะหาทางออกเจอจนได้ คุณจะแก้ปัญหาได้ ตรงนั้นเองนะคะ มีทั้งทักษะ แห่งความสำเร็จที่ติดตัวมา มีทั้งพรสวรรค์แล้วก็มีทั้งพรแสวง แต่ที่มันแน่นอนที่สุดแล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องของใจ ใจของคุณนะมันแน่ มันใช่ มันชัดเนาะ เป็นคนที่แบบว่า จะทำอะไรก็คือเหมือนเจตนาดีอะเจตนาดี ดีกับทุกคน ดีกับทุกอย่าง ดีกับทุกสิ่ง ฉะนั้นพอ เจอจักรวาลมา challenge อะไร เจอปัญหาเหวี่ยงใส่เข้ามาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไร มีปัญหาก็แก้ไปนะคะ ในขณะที่คนอื่นอาจจะโวยวายฟูมฟายอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเฉยๆ ก็รู้สึกนิดนึงเหมือนกัน แต่ทำได้อยู่ดี คือแบบ ดวงตาคุณจะล็อกไว้ที่เป้าหมายอะเราก็จะมุ่งมั่นทำมันให้สำเร็จเป็นความมานะอดทนที่แบบเป็นเลิศนะคะ เป็นเลิศมีแบบยอดเยี่ยมแล้ว ความสม่ำเสมอเนี่ยที่หนึ่งอันเนี้ยที่สุดที่สุดจริงๆ ที่สุดในทุกๆด้านนะความสม่ำเสมอทำให้คุณชนะได้ในทุกเวทีในทุกโอกาสในชีวิตอะคุณอยากได้อะไรคุณจะได้พรจากความมานะพยายามของตัวคุณ ทุกความสำเร็จในชีวิตคุณอะเกิดจากหัวใจตรงนี้นะ หัวใจแห่งความเข้มแข็งดวงนี้แหละ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าหลายคนก็ยกย่องแล้วก็ให้เกียรติคุณในเรื่องนี้มากๆนะคะ แล้วก็ ทำให้แบบ เนาะใครเห็นก็จะต้องประทับใจอะนานๆทีจะเจอคน ลักษณะแบบนี้นะคะ ผ่านเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในวันที่คุณต้องไปคอยแก้เกมหรือว่าจัดการปัญหายุ่งเหยิงนี่แหละ หลายคนนี่คือ บางคนคือแบบถ้าไม่ได้คุณนี่ น่าจะแย่ไปกว่านี้นะ แต่พอเจอคุณเนี่ย ทุกคนดีใจกระโดดเลย เห็นคุณมาเนี่ย คุณอยู่ในทีมไหนก็พาเขาไปรอดอะไปอยู่ตรงไหนก็พาเขาเจริญนะคะ เป็นยิ่งกว่าแบบ lucky อะ <laughs> เป็นยิ่งกว่าโชคชะตานะคะ เป็น destiny ที่แบบสร้างได้ด้วยมือของคุณเองโคตรเท่เลยเนาะ <laughs> ชอบมาก energy นี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าคุณมีคุณสมบัติใดที่สะกดใจคนอื่นค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย